รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนเยี่ยงนี้คือคน ที่มีตัวตนเป็นคุณค่า ต่อโลกเราในวันนี้ ต่อโลกเธอในวัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับนอกจากรางวัลคนค้นคนอวอร์ดรางวัลที่จะยกย่องเชิดชูคนดีคนที่เป็นต้นแบบคนที่ทำงานเสียสละเพื่อผืนแผ่นดินในสาขาต่างๆซึ่งจะจัดให้มีการมอบรางวัลขึ้นในวันที่หกเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยหอเล็กแล้วนะครับ คืนนี้จะเป็นอีกวาระหนึ่งครับที่รายการคนค้นคนจะเชิญชวนท่านผู้ชม มาช่วยกันค้นหา สรรหาคนดีเพื่อที่จะนำมายกย่องเชิดชูให้เป็นต้นแบบของสังคมกันอีกวาระหนึ่งครับแต่ว่าคราวนี้ เป็นคิวของข้าราชการบ้างครับ นั่นก็คือรายการคนค้นคน ได้ร่วมกับสำนักงานปปท.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐซึ่งเป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ สำนักงานนี้ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับส่วนทำไมถึงตั้งมาอันนี้ก็คงจะไม่ต้องบอกเพราะว่าสังคมไทยในขณะนี้ถ้าจะเปรียบเทียบอย่างง่ายๆก็เป็นสังคมที่กำลังแพร่ระบาดไปด้วยโรคด้วยไวรัสบางชนิดนะครับท่านผู้ชมครับอย่างหนักนั่นก็คือไวรัสของความ โลภไวรัสของความไม่ซื่อสัตย์สุจริต โลภโกรธหลงอะไรทำนองนี้ก็ว่าได้นะครับ ในยามที่มีโรคระบาดแน่นอนครับท่านผู้ชมครับก็ต้องมีการฉีดวัคซีนมีการพ่นยาเพื่อที่จะสร้างภูมิต้านทานหรือว่าป้องกันโรคซึ่งแน่นอนครับการที่จะฉีดวัคซีนให้กับสังคมอย่างหนึ่งก็คือการที่จะช่วยกันทำให้เรื่องของคุณงามความดีนะครับ คน เชื่อคนเห็นคุณค่าต้องช่วยกันยกย่องเชิดชูคนที่เป็นคนดีคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตขึ้นมาเป็นต้นแบบเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังได้เห็นได้ทำตามนะครับเพราะฉะนั้น เป็นหน้าที่สำคัญของท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ที่จะต้องช่วยกันค้นหาข้าราชการที่ดีข้าราชการต้นแบบที่มีคุณสมบัติทำหน้าที่เต็มกำลังตั้งมั่นสุจริตใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ขึ้นมาเพื่อสู้กับความตกต่ำต่างๆในสังคมของเรานะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะส่งเรื่องราวของข้าราชการที่ดีนะครับ มายังโครงการนี้ได้ที่ตู้ปนสองร้อยปทจลาดพร้าว กรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์นะครับหรือว่าถ้าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ทั้งของทีวีบูรพาและของปปท.ตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ ข้าราชการดีที่มีคุณสมบัติทำหน้าที่เต็มกำลังตั้งมั่นสุจริตใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนั้นเป็นอย่างไรมีตัวอย่างให้ดูในรายการคนค้นคนคืนนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ ภาพชายวัยกลางคนคนหนึ่งในชุดเปลือยอกท่อนบน มีผ้าขาวม้าเคียนเอว กำลังกวาดขยะอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนวัดโพธิ์ทองตั้งแต่เช้าตรู่ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นั้น เป็นภาพที่ชาวบ้านแถบนี้คุ้นตามานานนับสิบปีแล้วครับ หลังจากที่เขากวาดใบไม้เสร็จแล้วเขาก็จะไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ทำงานอื่นๆอีกจิปาถะนะครับ ซึ่งกิจวัตรที่เขาทำมาโดยไม่ได้ว่างเว้น ยาวนานนับสิบปีนี้คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับถ้าหากว่าผู้ชายคนนี้เป็นนักการภารโรงผู้ที่ทำหน้าที่อย่างขยันขันแข็งของโรงเรียนเล็กๆในชนบท แต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าชายผู้ที่กำลังทำหน้าที่ของนักการภารโรงอยู่นั้น ไม่เพียงไม่ใช่นักการภารโรงของโรงเรียนแห่งนี้เท่านั้นนะครับ หากแต่ว่ายังเป็นผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียนนั่นก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่าผอ.นั่นเองนะครับ ถูกแล้วครับ ผมกำลังบอกท่านผู้ชมว่าโรงเรียนแห่งนี้มีผู้อำนวยการโรงเรียน ทำหน้าที่ของภารโรงตั้งแต่เช้าตรู่ทุกวัน แล้วก็ไม่ได้เพิ่งทำนะครับ เขาเป็นผอ.ที่โรงเรียนแห่งนี้มาสิบเอ็ดปี สิบเอ็ดปีที่ผ่านมาก็ทำแบบนี้มาโดยตลอดครับ ถ้าหากท่านผู้ชมเริ่มทึ่งกับผอ.คนนี้ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งนะครับเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะตอนเช้าเท่านั้นครับที่ผอ.คนนี้จับไม้กวาด แต่ตอนเย็นตอนค่ำบางวันกระทั่งดึกดื่นนะครับผอ.คนนี้ก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันไม่เคยได้ว่างเว้นถ้าหากว่าไม่ได้มีธุระปะปังออกไปที่ไหนนะครับ ไม่เพียงแต่การทำหน้าที่ที่ควรจะเป็นหน้าที่ของภารโรงอย่างเคร่งครัดและไม่ถือสาเท่านั้นนะครับที่เป็นความน่าทึ่งของผอ.คนนี้ สำหรับโรงเรียนแห่งนี้เขาเป็นผู้บริหารมาแล้วสิบเอ็ดปีแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเจ็ดปีให้หลังเป็นเจ็ดปีที่เขาแทบจะไม่เคยกลับไปนอนที่บ้านเลยทั้งๆที่บ้านมีนะครับแล้วบ้านก็ไม่ได้อยู่ไกลจากโรงเรียนมากนัก แน่นอนครับว่าเจ็ดปีที่แทบจะไม่ได้เคย กลับไปนอนที่บ้านเลยนั้นเขากินอยู่หลับนอนที่โรงเรียนนั่นก็คือนอกจากใช้โรงเรียนเป็นที่ทำงานแล้วยังยึดโรงเรียนเป็นบ้านอีกด้วยนะครับ
ที่นอน
ที่นอน
<laughs> ที่นอนก็เป็นอย่างนี้สม่ำเสมอ
ครับนี่แม้แต่นอนก็ ยังนอนหน้ากระดานดำเลยนะครับ <laughs> ด้วยเหตุนี้เองครับไม่ว่าเช้าตรู่หรือว่ามืดค่ำดึกดื่นขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือแม้กระทั่งปิดเทอมนะครับเราจึงจะเห็นผอ.ท่านนี้ ทำงานสารพัดหน้าที่อยู่ในโรงเรียนคลุกคลีอยู่กับลูกศิษย์ชนิดที่เรียกได้ว่าเวลาที่มีทั้งหมดในชีวิตอุทิศให้กับลูกศิษย์โรงเรียนแล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบของความเป็นครูเท่านั้นเองครับ ครูคนนี้เป็นครูที่กินที่เดียวกันกับเด็กกินอาหารชนิดเดียวกันกับเด็ก ใช้ห้องน้ำเดียวกันกับเด็กที่นอนของครูก็คือหน้ากระดานดำ ครูคนนี้เป็นครูที่สามารถยกมือไหว้เด็กครูน้อย กระทั่งนักการภารโรงได้อย่างอ่อนน้อม ครูคนนี้ไม่มีโต๊ะทำงานอยู่ในห้องส่วนตัวที่ดูโออาภูมิฐานสะดวกสบายกว่าครูคนอื่น ครูคนนี้มีเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชุดซึ่งก็เป็นแบบเดียวกันเกือบทั้งหมด และแทบทั้งหมดก็เป็นของแจกฟรี แต่สิ่งที่ครูคนนี้มีเหนือกว่าครูอีกจำนวนมากก็คือจิตวิญญาณความเป็นครูครับ นี่เป็นครูคนเดียวในรอบสิบปีนะครับที่กล้าบอกผมว่าตัวเองทำหน้าที่เกินหน้าที่ครู มีครูแบบนี้ เด็กนักเรียนจะเป็นอย่างไรโรงเรียนจะเป็นแบบไหน มีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังวิธีคิดและการใช้ชีวิตของครูติดตามได้ในรายการคนค้นคนคืนนี้ครับ
คนคนคน